สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ เพจดังเตือนบอสบิ๊ก อย่าใจอ่อน หลังอีกฝ่ายยังไม่สำนึก ล่าสุดทำแบบนี้ ป๊าดแม่นเฮ็ดอีหยังอีกเนาะบัดที่นี่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะสืบเนื่องมาจากประเด็นดราม่าเนาะครับพี่น้องที่ทางบอสบิ๊กนะครับได้มีประเด็นนะครับกับทางเจ๊คิมหรือว่ามาดามคิมนั่นแหละครับพี่น้องที่ได้ออกมาว่าให้ทางบอสบิ๊กเนาะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับพี่น้องทางเพจนะครับสบายดีเพเนาะครับพี่น้องเพิ่นได้ออกมาโพสต์นะครับ ซึ่งเพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้เนาะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจสบายดีเพนะครับ เขาไม่สำนึกขนาดนั้น บอสก็ฟ้องเถอะ เอาแชทเก่าๆ ไปให้เพจอวตารแฉ มันก็แค่แชทเก่าๆ เอาลงมาให้ติ่งฝั่งนั้นด่า ถ้าไม่ฟ้องก็คงต้องโดนแบบนั้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ทางเพจสบายดีเพเพิ่นได้โพสต์แบบนี้ เพราะว่าเพจของฝั่ง FC คุณแพรวพราวนั่นแหละครับพี่น้อง ก็คือเพจอีเซียมนั่นแหละครับ ล่าสุดนะครับยังมีการโจมตียังมีการออกมาโพสต์ฟาดทางบอสบิ๊กยังบ่หยุดเลยครับพี่น้องหลายโพสต์มาก แล้วก็มีการเอาแชทนะครับ เป็นแชทของมาดามคิมนั่นแหละครับพี่น้องนะครับเจ๊คิมนั่นแหละครับ ที่เพิ่นได้มีการพูดคุยกับทางบอสบิ๊กตั้งแต่แรกๆตั้งแต่บอสบิ๊กอยู่ต่างประเทศนะครับอยู่ฟินแลนด์กับเป็นแชทที่บอสบิ๊กแชทไปหาแล้วก็พูดคุยกันนะครับ ประมาณนี้พี่น้อง เพิ่นก็เลยออกมาเปิดเผยนะครับ เอามาแฉบอสบิ๊กอีกประมาณเนี่ยพี่น้อง พอ FC คนอื่นๆเห็นนะครับก็เข้ามาโจมตีเข้ามาด่าบอสบิ๊กอีกว่า เมื่อก่อนก็ฮู้จักกัน บัดพร้อมยามนี้สิไปฟ้องเขาประมาณเนี่ยครับพี่น้อง ก็ต้องแยกแยะก่อนนะครับ อันนั้นมันคือแชทเดิมๆแม่นบ่ครับบ่ได้มีปัญหากันแม่นบ่ครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับ ทางเจ๊คิมหรือว่ามาดามคิมนะครับกลับมาโพสต์ขอไปครับมาไล่เรามาว่าให้บอสบิ๊กแม่นบ่ครับที่เพิ่นบ่พอใจที่เพิ่นรับบ่ได้ก็คือว่าบอสบิ๊กนี่บ่มีอีหยังเลยแม่นบ่ครับมาอยู่นำแพรวพราวจังค่อยมีอยู่มีกินขึ้นมาแบบเนี้ยครับซึ่งบอสบิ๊กเราก็เลยรับบ่ได้หม่องนี้นะครับเราบ่ยอมเพราะว่าก่อนเราสิมาเราก็มีคือกัน ความสามารถเราก็มีจากที่เคยบอกไปแล้วครับพี่น้องมันก็เลยมีประเด็นขึ้นมา ล่าสุดนะครับทางเพจสบายดีเพิ่นก็เลยได้ออกมาเตือนนะครับ ว่าอย่าใจอ่อนเด้อทั้งๆที่ บอสบิ๊กบอกว่าบ่ยอมแล้วเก็บหลักฐานไว้ขนาดนี้แล้ว ยังมีการเอาแชทเก่าๆนะครับไปให้เพจนะครับทางอีเซียมแม่นบ่ครับพี่น้อง เอามาโพสต์ให้บอสบิ๊กได้ถืกด่าถืกโจมตีอีก ประมาณนี้พี่น้องนะครับ หลังจากนั้นก็มีทาง FC นะครับเข้าไปคอมเมนต์ในประเด็นนี้ก็ค่อนข้างเยอะแยะเลยครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์บางช่วงบางตอนสู่ฟังเนาะครับ ท่านแรกบอกว่า จริง ถ้าไม่ฟ้องก็โดนเรื่อยๆนะครับ บางที FC ก็ปกป้องออกหน้าแทนเขาสุดชีวิต แต่เขาไม่ปกป้องตัวเองเลย อะไรอะไรก็ปล่อยๆนะครับ งงในงงนะครับ ท่านนี้ก็เตือนคือกันนะครับ ว่าอย่าใจอ่อนนะครับ ท่านต่อมาก็บอกว่า มัวแต่ใจดี เวลาโดนเขาว่าก็ออกมาพูดบ่นๆนะครับ เขานะครับ แล้วเมื่อไหร่มันจะจบ ไม่อยากให้เขาว่าก็ต้องจัดการให้เด็ดขาดนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ FC บางท่านบางคนนะครับพี่น้อง ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าให้ฟังนะครับ แล้วก็ FC อีกสองท่านพี่น้อง ท่านนี้ก็ไปในทิศทางเดียวกันนั่นแหละครับ ก็เตือนบอสบิ๊กนะครับ บอกว่า อย่าใจดีจนเกินไปนะ ผลร้ายจะมาถึงเรา อยากให้น้องฟ้องสักคดีเป็นตัวอย่างนะครับ ท่านสุดท้าย ท่านนี้ก็บอกว่า แชทส่วนตัวสมัยเขา 16-17 ปี ยังเป็นเยาวชนอยู่นะ ฟ้องเถอะ อย่าได้สงสารเลยนะครับ ส่วนมากก็บอกว่า ฟ้องเลย ฟ้องเลย ประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่าฟ้องบ่ฟ้องตอนนี้ก็คือตามที่บอกนะครับพี่น้อง บอสบิ๊กลาวเก็บหลักฐานไว้เบิดแล้ว มันอาจจะอยู่ในขั้นตอนของเพิ่นอยู่นะครับ แต่ว่าที่เพจได้ออกมาโพสต์ก็แค่ออกมาเตือนนะครับ เตือนไว้ก่อนนะครับ ย้านบอสบิ๊กใจดี ย้านบอสบิ๊กใจอ่อน ประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับ ผมเอาข่าวสารมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ